Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เปิดเงื่อนไขและรายละเอียดหลังศบค.เห็นชอบสวมหน้ากากอนามัยตามความสมัครใจ ขณะกรมอนามัยยังแนะนำกลุ่ม 608 ที่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบ ควรสวมหน้ากากอนามัยลดความเสี่ยงติดเชื้อ 18 มิถุนายน 2565 ความคืบหน้ากรณีกระทรวงสาธารณสุขเสนอศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดหรือศบค. 17 มิถุนายน 2565 พิจารณาปรับพื้นที่เป็นสีเขียวหรือพื้นที่เฝ้าระวังทั่วประเทศ ส่วนการถอดหน้ากากอนามัยไม่มีการประกาศออกมาโดยย้ำเป็นมาตรการสังคมที่ยังควรปฏิบัติ ขณะที่อนุทินยืนยันการถอดแมสไม่ใช่เจตนารมณ์ของกระทรวงสาธารณสุข อย่างไรก็ตาม ศบค.ได้เห็นชอบว่าสถานการณ์โควิดมีแนวโน้มลดลง ขณะนี้อยู่ในระยะ 3 คาด 1 กรกฎาคม 2565 เป็น Post Pandemic ระยะหลังการระบาด ส่วนการถอดแมสขอให้เป็นไปตามความสมัครใจ สำหรับเงื่อนไขของประชาชนคนทั่วไปมี 2 ข้อ คือ 1. สถานที่ภายนอกอาคารโล่งแจ้งให้สวมเมื่ออยู่ร่วมกับคนอื่นโดยไม่สามารถเว้นระยะห่าง มีความแออัด รวมกลุ่มคนจำนวนมาก ระบายอากาศไม่ดี เช่น ขนส่งสาธารณะ ตลาด สนามกีฬา สถานที่แสดงดนตรี มีผู้ชมจำนวนมากเป็นต้น 2. ภายในอาคาร ยังอยากให้สวมหน้ากากและถอดหน้ากากในกรณีที่อยู่คนเดียว หรืออยู่ร่วมกับบุคคลอื่นที่ไม่ได้พำนักเดียวกัน ต้องสามารถเว้นระยะห่างได้ ไม่รวมกลุ่มแออัด และยังอยู่ในที่ระบายอากาศได้ดี มีกิจกรรมที่จำเป็นต้องถอดหน้ากาก เช่น รับประทานอาหาร ออกกำลังกาย บริการบริเวณใบหน้า ศิลปะการแสดง และอื่นๆ อย่างไรก็ตาม ให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวัง เมื่อกิจกรรมนั้นเสร็จสิ้น ควรสวมหน้ากากทันที ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation TV อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ